สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ send นะครับ การ send เนี่ยส่วนมากจะนิยมใช้สำหรับการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เช่น Reverb Chorus เป็นต้นนะครับ จะนิยมการ send กัน แต่ว่าถ้าเราใส่ลงไปใน track ตรงๆ ตรงช่อง Insert ด้านนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดเช่นกันนะครับ อยู่ที่เสียงที่เราต้องการมากกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมก็จะให้ฟังเสียงของเปียโนนะครับ ก็ลองฟังดูครับโอเคนะครับ ไฟล์คลิปเสียงตรงนี้นะครับ จะยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ไม่ได้ send effect ไปที่ไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะทำการ send นะครับ เราก็ไปที่ช่อง send ตรง track นะครับ ด้านซ้ายมือหรือว่าเราจะเปิดมิกเซอร์ขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะครับ ตรง track ด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนของการ insert นะครับ ตัวส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของการ send effect นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราเลือกว่าจะให้ send ไปที่ bus ไหนนะครับ เช่นผมให้ send ไปที่ bus หนึ่งแล้วกันนะครับ โปรแกรมจะก็จะสร้าง aux ให้อัตโนมัตินะครับสำหรับ aux เนี่ยก็จะเหมือนกับ track track หนึ่งนะครับ เป็น track ที่เราจะสามารถใส่ Effect plug-in อะไรก็ได้นะครับ หรือเราจะตั้งให้ output นะครับ ไปออกที่ bus ที่ หนึ่ง ก็ได้เช่นกันนะครับ เช่นผมมีกีตาร์อยู่ สาม ตัวนะครับ จะสร้างกรุ๊ปให้กับมัน คือเราสามารถควบคุมเลเวลโดยใช้ track aux track เดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งให้ track นั้นๆนะครับ track ที่เราต้องการเนี่ยไปออกที่ aux หนึ่ง แล้วเวลาเราจะเบาเสียงกีตาร์แล้วก็ปิด aux หนึ่งอย่างเดียวเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะสร้าง aux ขึ้นมาเพื่อใส่เอฟเฟกต์นะครับ เพื่อ send ไปให้ไปรวมกับสัญญาณจริงนะครับ track นี้ต้องสร้างเป็นสเตอริโอนะครับ ขั้นแรกเนี่ยใน track aux ให้เราใส่ตัว reverb นะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้เป็น Space Designer นะครับของโปรแกรม Logic ในส่วนของ Reverb เนี่ยอยู่ที่เราต้องการนะครับ ว่าความต้องการของเราต้องการเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Large Space นะครับ ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ออกมาใหญ่ๆหน่อยนะครับ Reverb จะทำให้ดูกว้างขึ้น แต่ผมเลือกเป็น Large Hall แล้วกันนะครับ เดี๋ยว จากนั้นนะครับ ให้เราลอง send ก็คือส่งสัญญาณนะครับ ไปหา track aux นะครับ ว่าเราจะส่งมากน้อยเท่าไหนอยู่ ขึ้นอยู่กับการฟังของเรานะครับ ในการทำงานของ การ send เนี่ย ก็คือว่าจะมี track เปียโนนะครับ ที่เป็น track ที่ส่งสัญญาณ ออกไปนะครับ เป็นสัญญาณแห้งๆ ก็คือสัญญาณไฟล์ เสียงจริงๆเนี่ยไปหา master แล้วก็ในส่วนของ aux เนี่ยจะเป็นเสียงของ reverb นะครับ pure ๆนะครับ ก็คือมันจะส่งออกไปที่ master เหมือนกัน แล้วเสียง reverb กับเสียงจริงเนี่ยก็จะไปรวมกันทำให้เกิดเป็น เสียง reverb นะครับ เดี๋ยวเราลองดู อันนี้ผม send ไปสัก หกแล้วกันนะครับ ลบหก เดี๋ยวเราลองฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเอฟเฟกต์ดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าความก้องกังวานของเปียโนนั้นก็ลดลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกลับมาอีกทีนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการ send นะครับ ส่วนใน track aux เนี่ย อย่างที่ผมได้พูดไว้ว่าจะมี เฉพาะเสียงที่เป็น reverb นะครับ ออกไป เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ อันนี้จะเป็นเสียง reverb ล้วนๆเลย เดี๋ยวลองกลับไปฟังดูนะครับ พอเราเอาเสียง reverb เนี่ยที่ track aux นี้ส่งไปหา master นะครับ ไปรวมกับเสียงจริงนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็ สำหรับ Space Design นะครับ ก็จะมี preset ต่างๆ ให้เลือกมากมายนะครับ ว่าเราจะเลือกให้ ตัว Reverb ของเราเนี่ยเป็นชนิดใดนะครับ อย่างเช่นจะเป็น Nice Room จะเป็น Piano Warm ก็ แล้วแต่ สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็สำหรับวิธีการ send นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ลอง ทำดูนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ยังไงคลิปหน้า ติดตามชมนะครับว่าจะมาแนะนำการใช้งาน Logic Pro ในเรื่องของอะไร สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ